เปิดปฐมฤกษ์ อือ เกี่ยวสดสด งดเชื่อเบิดทวง ปีนี้ยังไม่ได้กิน ไอ้กด นี่ไปลงไอ้กด นี่เหยื่อแมงลิ้นหมาก่อน ลกๆไว้ก่อน ท้องไม่เหลืองเลย โอ้โห เปิดปฐมฤกษ์ อือ ดูดิ หนึ่งตัวไว้ก่อน อ่ะ ใส่งอไหนวะใส่งอนี้ก่อนเนาะ พันนะเดี๋ยวเพื่อนอะไร ไม่ได้ไม่ได้อีกถือไว้ เนี่ยพันพันนี้มาด้วย
นี่อันนี้ดีกว่า
เอางอแบงค์ดีกว่า อืม อืม เดี๋ยว ข้างบนไม่มีอยู่ นิดหน่อยขยับไปขยับมาข้างหน้าลูก